ประธานศูนย์เกาหลีศึกษาสถาบันเอเชียตะวันออกศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับบอกว่าเกาหลีใต้เนี่ยใช้กฎอัยการศึกได้นะครับซึ่งเป็นการใช้กฎหมายภายใต้รัฐธรรมนูญครับโดยประธานาธิบดีเป็นผู้ประกาศใช้กฎอัยการศึกแล้วก็ค่อยแจ้งต่อรัฐสภาครับแต่ช่วงหลังปี 1980 เป็นต้นมานะครับซึ่งเป็นยุคของรัฐบาลพลเรือนก็ไม่มีการประกาศใช้อีกเลยในช่วง 44 ปีที่ผ่านมานะครับแตกต่างกับประเทศไทยครับที่การประกาศกฎอัยการศึกเท่ากับการฉีกรัฐธรรมนูญหรือว่าการล้มโต๊ะทางการเมือง อีกความแตกต่างหนึ่งครับก็คือกรณีเกาหลีใต้เมื่อประกาศแล้วอำนาจยังเป็นของผู้ประกาศใช้กฎอัยการศึกนะครับก็คือประธานาธิบดีแล้วก็ให้ทหารเข้ามาควบคุมครับซึ่งทหารรับคำสั่งจากประธานาธิบดีเหมือนเดิมครับแต่ของไทยเนี่ยส่วนใหญ่คนประกาศเป็นทหารที่ประกาศใช้กฎอัยการศึกเองครับ
ของเรากับของเกาหลีเนี่ยโดยพื้นฐานเลยก็คือว่ากฎอัยการศึกของเกาหลีนั้นเป็นสิ่งที่ได้รับการ อนุญาตให้กระทำได้ภายใต้รัฐธรรมนูญประเทศไทยไม่ใช่ รัฐธรรมนูญไม่อนุญาตให้มีการรัฐประหารหมายความว่าการรัฐประหารหรือการประกาศกฎอัยการศึกนั้นคือการฉีกรัฐธรรมนูญ นะครับกฎหมายไม่ได้อนุญาตก็คือล้มโต๊ะล้มกระดานอันนั้นคือของไทย ฉะนั้นเนี่ยการประกาศกฎอัยการศึกนั้นเป็นการประกาศโดยพลเรือน แต่ใช้ทหารเป็น ตัวเข้าไปควบคุม นั้นทหารจะฟังคำสั่งประธานาธิบดี นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ฉะนั้นเราจะเห็นฉากเมื่อวาน ฉากที่เราเห็นนะซีโนเวอร์ที่เราเห็นเมื่อวานนี้ก็คือว่า ประธานาธิบดียุนซอกยอลเนี่ยประกาศกฎอัยการศึกตามกฎหมายเขามีสิทธิ์ที่จะทำได้ และเขาก็ใช้ ทหารเข้าไปควบคุมที่รัฐสภา
นักวิชาการเปรียบเทียบอีกค่ะว่ากรณีเกาหลีใต้ผู้นำสูงสุดคือประธานาธิบดีจะมีวาระเลือกตั้งทุกๆ5ปีส่วนสสจะมีอำนาจเฉพาะนิติบัญญัติเช่นการพิจารณากฎหมายต่างๆก็จะเลือกตั้งทุกๆ4ปีดังนั้นอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหารจึงแยกขาดออกจากกันแต่กรณีของไทยลองเปรียบเทียบนะคะของไทยนอกจากสสจะพิจารณาร่างกฎหมายแล้วพรรคที่มีสสเสียงข้างมากยังมีโอกาสเข้าสู่ฝ่ายบริหารด้วยเช่นสสเสียงข้างมากในสภาก็มีอำนาจเลือกนายกรัฐมนตรี การเลือกตั้งประธานาธิบดีครั้งล่าสุดยุนซอกยอคะแนนต่ำลงมากค่ะซึ่งสสส่วนใหญ่เกินครึ่งหนึ่งของรัฐสภาเป็นสสของพรรคฝ่ายค้านนั่นทำให้ร่างกฎหมายของรัฐบาลถูกคว่ำเป็นจำนวนมากล่าสุดก็คือการคว่ำร่างกฎหมายงบประมาณก่อนหน้านี้ก็เคยมีนักวิเคราะห์มองว่ายุนซอกยอเป็นไปได้นะคะที่จะใช้กฎอัยการศึกเป็นไพ่ใบสุดท้ายค่ะ
ก็มีนักวิเคราะห์หลายคนก็เชื่อ บางคนก็คาดการณ์อยู่แล้วว่าน่าจะมีการประกาศ แล้วรีบยกเลิกในเร็ววัน เพื่อไม่ให้เกิดความผลกระทบ ต่อชีวิตประชาชน คือการสัญจรเพราะว่าถ้าพรบฉุกเฉินปั๊บเนี่ย คนจะห้ามสัญจร สื่อห้ามเข้า คือจะไม่ขาดเสรีภาพ ฉะนั้นเขาต้องเลือกเวลาที่คนไม่เรียกร้องเสรีภาพ ซึ่งที่เหมาะที่สุดก็คือ 5 ทุ่มถึงตี 3คือคนอยู่บ้านแน่นอน นะครับ แล้วรีบปิดเกมให้ไวนะครับ คิดว่า อันนี้คือความแตกต่าง แต่ของไทยเนี่ย พอประกาศกฎอัยการศึกปั๊บม.44 ปั๊บรถถังวิ่งปั๊บสสกลับบ้านเลยครับสสนี่ปลิวหมดทุกคน set zero ใหม่หมด แล้วค่อยมาเดินใหม่ แล้วกว่าจะเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ ก็ต้อง3 ปี 4 ปีกว่าจะกลับใหม่ ฉะนั้นเนี่ยของเขาเนี่ยมันไม่ได้เป็นวงจรอุบาทเหมือนกับที่เราถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่า พอมีประกาศกฎอัยการศึกทำรัฐประหารแล้วถอยหลังเข้าคลอง อันนั้นเนี่ยเกาหลีอาจจะไม่ได้เป็นลักษณะแบบของเราครับผม